สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ อี พี ที่เก้าสิบนะคะ หนึ่งเซตจะมีสี่กระถางนะคะ หนึ่งกระถาง จะเป็นกระถางห้าหรือกระถางหกให้หนึ่งกระถางนะคะ แล้วก็อีกสามกระถางจะเป็นกระถางสี่นะคะ ราคาสามร้อยสี่สิบบาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ปูลงคลิปวันที่หกสิงหานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันจันทร์ที่เจ็ดสิงหาก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ ปูจัดส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้นะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นสามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ เรามาดูเซตที่หนึ่งกันนะคะ เซตที่หนึ่งกระถางที่หนึ่งจะเป็นสุดปรารถนานะคะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า ต้นโตแล้วนะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะ หน้าก็เริ่มกัดสีแล้วนะคะ นี่ ก็คือเอาไปก็อีกสักเดือนหนึ่งค่อยอัพขึ้นนะคะ หรือใครใจร้อนก็ อยากอัพขึ้นกระถางใหญ่นะคะ ไซส์นี้ก็แนะนำไปเลยนะคะ กระถางใหญ่ๆไปเลยเนาะ นี่นะคะ กระถางที่หนึ่งสุดปรารถนา กระถางที่สองจะเป็นสวรรคโลกนะคะ นี่ดูความด่างเขา สวรรคโลกนะคะ สวรรคโลก กระถางที่สี่ เอ้ย กระถางที่หนึ่ง เอ้ย กระถางที่สองค่ะ กระถางที่สามจะเป็นยาย่านะคะ ยาย่าจะเป็นไม้กัดสีชมพูนะคะ ดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยเนาะ นี่นะคะ ยาย่ากระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นมหาเศรษฐีนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลย มหาเศรษฐีนะคะ เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่ง ดูเซตเผื่อกันไว้ด้วยนะคะ เผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วเนาะ เซตที่สองนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็น องค์หญิงทอฝันนะคะ องค์หญิงทอฝัน กระถางห้านะคะ จะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ ตัวนี้นี่นะคะ สวยมากนะคะ องค์หญิงทอฝันกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นเพชรภูพานนะคะ เพชรภูพาน ตัวนี้ที่ปูเอาไว้นอกตู้เนาะ สีเขาจะเข้มสวยมากเลยนะคะ เพชรภูพาน กระถางที่สามจะเป็นทิพวารีนะคะ ผ่าจากดารานพรัตน์เนาะ นี่นะคะ ทิพวารีกระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นปราสาททองนะคะ ปราสาททอง นี่ ถ้าโทรมาสั่งซื้อก็บอกว่าชุดเซต อี พี ที่เก้าสิบนะคะ เซตที่สองนะคะ เซตที่สอง เซตต่อไปเซตที่สามกระถางที่หนึ่งอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า จะเป็นพันดาวนะคะ เม็ดดาวมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ใบล่าสุดเนาะ นี่นะคะ นี่ กระถาง ห้าจุดห้า กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ แต่ตัวนี้ไม่รู้ต้นอะไรนะคะ ไม่ ไม่แน่ใจเป็นสหัสเดชะหรือเปล่านะคะเนี่ย ขึ้นมาริมขอบเลย เจ้าปอแก้วนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นราชาวดีนะคะ ราชาวดี กระถางที่สี่จะเป็นเทพพนมนะคะเทพพนมจะเป็นไม้กัดสีนะคะ ดูต้นแม่ได้เลยสวยมากนะคะโตเต็มที่เนาะ นี่นะคะกระถางที่สี่เซตที่สามนะคะเซตที่สาม เซตต่อไปเซตที่สี่นะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นคุ้มซับด่างนะคะอยู่ในกระถางห้านะคะนี่ แค่ต้นนี้ก็คุ้มแล้วนะคะดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลย ไม่ผิดหวังนะคะคุ้มซับด่างนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นสบายนางฟ้านะคะสบายนางฟ้าต้นแม่ที่ปูเลี้ยงไว้นอกตู้คือเขาไม่ค่อยสูงนะคะเพราะอยู่นอกตู้เนาะนี่นะคะโตเต็มที่จะมีหูใต้ใบนะคะสบายนางฟ้า กระถางที่สามจะเป็นริมขอบฟ้านะคะใบ ใบใหม่มาก็ด่างนะคะนี่ คุ้มนะคะนี่กระถางที่สามนะคะ กระถางที่สี่จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะผ่าจากแม่ด่างนะคะ ตอนเอาชิ้นผ่าออกมาแรกๆเขาก็ด่างนะคะนี่ ไปลุ้นตอนโตเนาะ เซตที่สี่นะคะเซตที่สี่ เซตต่อไปเซตที่ห้านะคะเซตที่ห้ากระถางที่หนึ่งสบายนางฟ้านะคะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะมีลูกมาแล้วหนึ่งนะคะ นี่ดูหน้าเขา สีเข้มๆกับสีเข้มๆอย่างนี้เลยนะคะสบายนางฟ้านะคะ มีลูกแล้วหนึ่งเนาะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สององค์หญิงทอฝันนะคะ องค์หญิงทอฝันกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นนารีบูรพานะคะนารีบูรพา กระถางที่สี่จะเป็นสีพนมมาศนะคะสีพนมมาศดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยนะคะ เป็นไม้ด่างใบกลมนะคะ ไม้แรเมื่อปีหกห้าเนาะสีพนมมาศนะคะมีสองต้นในกระถาง เซตที่ห้านะคะเซตที่ห้า เซตต่อไปเซตที่หกนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็น หน้ามังจันนะคะอยู่ใน กระถางห้านิ้วเนาะเอาไปอัพขึ้นสิบได้เลยนะคะ นี่นะคะดูตัวดูต้นแม่เขาได้เลยเนาะ คุ้มนะคะสวยมากเป็นไม้กัดสีนะคะ สีพนมมาศนะคะเออไม่ใช่หน้าเมืองจันทร์นี่นะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นเงินหมื่นนะคะนี่กัดสีสวยๆเลยมีสองต้นในกระถางด้วยนะคะนี่นะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามจันทโครบนะคะมีสองต้นในกระถางนี่ก็กัดสีมาแล้วเนาะตัวนี้ชอบแดดนะคะดูต้นแม่เขาได้เลยคือว้าวมากสวยมากนะคะจันทโครบ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นปวงชนนะคะ ไม้แดงป้ายเขียวเนาะนี่นะคะปวงชน เซตที่หกนะคะเซตที่หก ใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะ เซตต่อไปเซตที่เจ็ดนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นชมพูพานคลองเมืองนะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ หลอดใหม่มาแล้วเนาะนี่นะคะ เอาไปอัพขึ้นแปดขึ้นสิบได้เลย กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นจันทโครบนะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะ หน้ากัดมาแล้วนะคะ จันทโครบนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะ เท้าหิรันนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นหลวงปู่ขาวนะคะ หลวงปู่ขาว น่าจะต้นเดียวนะคะ ต้นเดียวเนาะ แต่เป็นพุ่มเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นบอนกาบนะ หลวงปู่ขาว เซตที่ เจ็ดนะคะ เซตที่เจ็ด เซตต่อไปเซตที่แปดนะคะ เซตที่แปด จะมีกระถางห้าให้สองกระถางนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นเดือนมกราคมนะคะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นี่นะคะ มกราคมนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้เมล็ดตัวนี้จะแยกหน่อมานะคะ แม่จะเป็นเจ้าปอแก้วพ่อจะเป็นราชาวดีนะคะ นี่ ไม้ตระกูลเดียวกันมาผสมกันนะคะ อยู่ในกระถางห้านะคะ นี่นะคะ ด่างมาอย่างนี้เนาะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นชายชนนะคะ แป๊ดๆอย่างนี้เลยไซส์ก็ประมาณนี้นะคะ ชายชนนะคะ กระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นนารีบูรพานะคะ นารีบูรพา อัพขึ้นหกได้เลยเนาะ เซตที่แปดนะคะ เซตที่แปด เซตต่อไปเซตที่เก้านะคะ เซตที่เก้า ต้นใหญ่มาก กระถางที่หนึ่งจะเป็นไก่สมพงนะคะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า มีสองต้นในกระถางเนาะ นี่นะคะ เอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอก็ขึ้นสิบขึ้นสิบสองได้เลยนะคะ นี่ นี่นะคะ สองต้นในกระถางเลย กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองโพแก้วก็มีสองต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะ หน้ากัดสีมาแล้วนะคะ โพแก้ว กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นเจ้าสัวนะคะ เจ้าสัว กระถางที่สี่ธาตุบางแก้วนะคะ ขึ้นหกได้แล้วเนาะ ไซส์นี้นี่นะคะ ธาตุบางแก้ว เซตที่เก้านะคะ เซตที่เก้า เซตต่อไปเซตที่สิบนะคะ เซตที่สิบกระถางที่หนึ่งจะเป็นกระถางหกนิ้วจะเป็นสบายนางฟ้านะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะ สบายนางฟ้านะคะนี่ สวยๆเลย กระถางที่สองจะเป็นเวทมรกตนะคะนี่จะด่างมาอย่างนี้นะคะ เวทมรกตดูต้นแม่ได้เลย สวยมากนะคะ นี่กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นอัปสรสวรรค์นะคะนี่ ป้ายลึกๆเลยนะคะ อัปสรสวรรค์เนาะนี่ กระถางที่สี่จะเป็นริมขอบฟ้านะคะด่างมาอย่างนี้เลยนะคะริมขอบฟ้า เซตที่สิบนะคะเซตที่สิบคุ้มมากนะคะเซตต่อไปเซตที่สิบเอ็ดนะคะเซตที่สิบเอ็ด กระถางที่หนึ่งจะเป็นโฉมปราดนะคะนี่ หน้ากัดสีต้นโตๆเลยนะคะอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะนี่โฉมปราดนะคะ กระถางที่หนึ่ง เอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยกระถางที่สองจะเป็นทศกัณฐ์นะคะทศกัณฐ์นี่หน้าเริ่มกัดมาแล้วนะคะ ทศกัณฐ์นะคะกระถางที่สอง เอาไปอัพขึ้นกระถางใหญ่ได้หมดเลยนะคะกระถางที่สามจะเป็นโจโฉนะคะ นี่นะคะโจโฉกระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นยุทธหัตถีนะคะโตมากัดสีสวยมากนะคะเป็นไม้เก่าที่หายากอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บนะคะ ยุทธหัตถีนะคะนี่นะคะเซตที่สิบเอ็ดนะคะเซตที่สิบเอ็ด เซตต่อไปเซตที่สิบสองนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นเทพหลงฤดูนะคะจะเป็นบอนกาบนะคะเนี่ย โตมากๆเขาก็จะด่างมาอย่างนี้นะคะ ไม้มีหัวแล้วนะคะนี่ เอาไปเปลี่ยนกระถางเนาะอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะเทพหลงฤดูนะคะเนี่ยกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองคุ้มทรัพย์ด่างนะคะอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะนี่นะคะ คุ้มนะคะราคานี้เนาะ กระถางที่สามจะเป็นยาย่านะคะหน้าเริ่มกัดสีแล้วนะคะยาย่านะคะ ไม้กัดสีชมพูเนาะกระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นชายชนนะคะหลอดใหม่มาก็ป้ายนะคะ ชายชนกระถางที่สี่ เซตที่สิบสองนะคะเซตที่สิบสองเซตต่อไปเซตที่สิบสามนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นชายชนนะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วเนาะหลอดใหม่มาก็แป๊ดนะคะนี่แดงแป๊ดเลย กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้ว กระถางที่สอง กระถางที่สามนะคะพันดาวดูเม็ดดาวนะคะนี่ใบใหม่ ไปอัพขึ้นหกได้เลยเนาะกระถางที่สามนะคะ กระถางที่สี่นารีบูรพานะคะตัวนี้ก็อัพขึ้นหกได้เลยเนาะ นี่นะคะกระถางที่สี่ เซตที่สิบสามนะคะเซตที่สิบสาม เซตต่อไปจะเป็นเซตพิเศษนะคะจะเป็นเซตพิเศษมีสามกระถางนะคะไม้มีชื่อสองแล้วก็ลูกไม้เมล็ดหนึ่งนะคะไว้ที่ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะใครโทรมาก่อนได้ก่อนเนาะกระถางที่หนึ่งกระถาง ห้าจุดห้า เป็นปู่โสมนะคะ นี่นะคะต้นโตๆอย่างนี้เลยนะคะปู่โสมนะคะ ปู่โสมกระถางที่หนึ่งนี่สวยมาก กระถางที่สองจะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะมีสองต้นในกระถางนี่ดูด่างขาวด่างเหลืองเนาะแม่เป็นทับทิมทองพ่อจะเป็นเพชรสุวรรณโชตินะคะ นี่นะคะดู สองสองใบนี้เป็นหลอดใหม่ของ ของแต่ละต้นนะคะนี่มาเป็นด่างเหลืองอย่างนี้เลย นี่นะคะ เอาไปไว้ดูฟอร์มแล้วก็ตั้งชื่อเป็นของตัวเองนะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามอยู่ในกระถางห้านิ้วจะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะเนี่ย หน้ากัดสวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะ นี่ เซตพิเศษนะคะห้าร้อยบาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะมาแบ่งปันประมาณนี้นะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ